สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง โง่มาตั้งโดนครับพี่น้อง นี่กินกาแฟ วิธีเปิดแก้กาแฟนะครับ พี่น้องเห็นบ่ มันจะมีห้อย นี่ เห็นบ่พี่น้อง ห้อยสแกนนิ้วมือ เห็นบ่ แต่แบบโซ่ นี่แหละยี่ห้อได้บ่ฮู้นะครับ แต่แบบ <laughs> ปิดโลโก้มันไว้นะครับ มันมีห้อยนิ้วมืออยู่นี่ครับ ปกติห้อยสีกเลยเห็นบ่ ผิดพิธีครับผมผิดพิธี นี่เราต้อง สแกนเด้ สแกนลายมือเด้เบิ่งเด้อ กดเข้าไป พี่น้องได้ยินเสียงบ่ นี่ดังแกลกหนึ่งเห็นบ่ มันนี้เฮากัน มันก็สิออกได้บัดนี้ มันก็สิเทเลยได้บัดนี้ นั่นเห็นบ่ น่ะเห็นบ่ โอ้ยเฮากินผิดวิธีตลอดเด้พี่น้อง เอาไปใส่เบิ่งเด้อครับ เนี่ย
有人。